สวัสดีครับ วันนี้พอดีไปได้ไอ้ตู้ไฟ ของ น้องของคนหนึ่งครับ เขาแบ่งปันให้มา แล้วก็ พอดีเกิดไอเดีย ก็จะทำเป็น อควาเรียมมินิอควาเรียมนะครับ มินิอควาเรียมนะครับ มาเช็คดูไฟก่อนปั๊บ ปึ้งโอ้ ใช้ได้เลยเนี่ย ดู โอ้โห แหลมเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นตู้เนาะ อันนี้เป็นโครงเดิม นะ แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยที่จะมาทำเป็นอควาเรียมเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย เป็น กระจกนะครับ ดูดิ หนาๆนะครับ 1 2นะ 3 4นะครับ แล้วก็เป็นทรงแบบ เนาะ มันได้อะ สีนี้ นะครับ เดี๋ยวคง อ้าวโอ้โห เจอตัวเองเลย <laughs> เดี๋ยวคงได้เจอกันแบบ ตอนนี้คือผมรื้อออกมาก่อน เนี่ยอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างยังดีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม อัปเดตให้ดู เนาะ